เมื่อไหร่ก็ได้อะเมื่อไหร่ก็ได้
เรียบร้อยเฮียก๊อตไม่อยู่เอามาแล้ว ตรงนี้เลยปะเราไม่เคยลงเลยกูอยากลองลงสักครั้งหนึ่งว่ะตรงเนี้ย
ได้หมด มีกี่ตีนะครับเมืองนี้มีกี่ตี
ไหนถ้าเราจะทำอย่างนี้แล้วมันจะไปทางไหนไว้ก๊อตวงอะ
อยู่ไหมนี่
ฝีมึงนั่นสีกู ความฝันความฝัน
กูว่าทำไมกูถามมันแล้วมันไม่ตอบกู
อยู่อย่างไร
เนี่ยรู้ว่าสาเหตุยังอะ
เพียงหัวใจคนเดียวแต่สลาย
ก๊อตมึงล้มแล้วเพื่อน
มาแล้วเพื่อนกูเดินอยู่
อ๋อ
กินข้าวเอ้ยจบตอนนี้กินข้าวเลย
ตาที่เดียว
โอ้กินเรากินแล้วดิกินเลย
เฮียกูว่าจะกิน
เฮีย เมื่อกี้ไม่มีคนจะหนีคนอื่นไอ้เฮียโดนยิงสเปซแบบรถไปดิมึง
ไอ้เชี่ยโดนยิงแล้วยู่ทำไมเนี่ย
เราไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้าดีกว่าครับว่าผมเจออะไรบ้างเผื่อคนดูงง
ไปเลยแม็กนัม
คนวะโอ้เต็มเลยวะโอ้ย
โอ้ยเฮียแล้วไงกู
เฮ้ยไม่น็อกโอ้โหซองเต็มเม็ดไม่น็อกอู้
Watch out!
สวย
กูถามจริงซองเต็มเม็ดไม่น็อกไอ้ตัวเนี้ย
นี่ใครขี่รถไปถึงได้เลย
ไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อตว่าจะหนีไอ้ก๊อตว่าจะหนี
อ่า
ไอ้เหี้ยไม่นอนได้ไงวะซองเต็มเม็ดเลย เหี้ย
มึงตายก็ลงอยู่ทำไมอ่ะ
ไปฮิปดีจัดไปฮิปดีจัดตัวเนี้ย
ลง
เว้ยขี่รถหนีเลยอะ
ลงตรงถนนลงกันเหี้ยอะไร ตัดใครลงอ่ะ
I need a scope.
เล่นไปก่อน
เฮ้ยจะรถแล้ว
ในรถอ่ะ
ขับ
ผมไม่ใช่รถตู้ด้วย
ขับมาหาด้วย
ปาระเบิดไฟอยู่แม่
ฮะ
มาคนรถมารับกูดิ
ขึ้นมากูคนหนึ่งเด้แล้ว ขับรถไปขับรถไปหารถอีกคันมารับแทนเพื่อนดีกว่า
เออลง นิ้วพี่
ฮะอะไรนะ
มันชน
ไหนไม่ลงรถอะ
เดี๋ยวขึ้นมาคนหนึ่งขึ้นมาคนหนึ่ง
อะไรนะ
I got supplies.
โอ้โห
ก็รอกันไปตรงนั้น
เฮ้ยกูยิงอ่ะ ยิงอ่ะ
ไปยิงเฮียไปได้สองคน
อย่า
Marked a location. Marked a location.
เฮ้ย โอ้น้ำฝนตกอ่ะนนมันลื่นอ่ะ
ได้ ได้ หรือ
นนลื่นอีกอะชนไปหนึ่งหนึ่งชนเลย
ปัญญาอ๋อ เราไว้ทิ้งมันไว้ตรงนี้กันแหละสองคนอะ
เออเอ๊ะจับไปจับไป
ไอ้เหี้ยไม่มีรถจริงๆนะเนี่ยอ้าว เหี้ยรถผีหลอก
สเต็ปเวลาเราคนคนมาไงสเต็ปสเต็ปหลบหลบกระสุน
ผีหลอก ไอ้เหี้ย
รถระเบิด
ไอ้พวกมึงว่ายน้ำไปก่อนก็ได้นะพวกมึงว่ายน้ำไปก่อนเลย
เฮ้ยหาเจอหา
กูว่า
ไม่มีรถสักคันอะ
เจอหาเจอเชื่อใจดิ
เฮ้ยคนนะ เหี้ยบอทนี่ว่า
ฟาร์มก่อนปะ
เฮ้ย เฮ้ยที่คนคนหรือบอทวะเหี้ยผมไว้ถึงก้อนกูอะ
มันก็ยิงดิ
อีเหี้ยไว้ถึงก้อนกูอีก
อ๋อ
มันก็นิ่งไว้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 เพื่อนอุ้ยร้อยนัด
ตายนะตายนะตายนะ เอ้ย เอ็มยี่สิบสี่ปะ
เรียกร้อยนัดดีกว่า
เอ็มยี่สิบสี่หรือว่าไอ้คาก็ได้
เนี่ยเรียกร้อยนัด
ใครเอามึงเอาสโมกมาฟ้องกูมีมีหกลูกกูตอบทิ้งไอ้เหี้ย
เราตรงนั้นอ่ะเราไปเอา
เก็บมาเยอะเกิน บ้านกูมีอยู่เอ่อหกอันนะสโมกอะ
มึงมาไปรับเพื่อนปะ
มันว่ายน้ำไปแล้วมึงจะไปรับทำเหี้ยอะไร
เอาเหรอ
เออ
ทำไมไม่รอรถอ่ะให้มาหาทำไมอ่ะ
ไปเถอะ
แล้วมันก็ไปเลยดิ
ขอโทษเพื่อนขอโทษ
ก็ตรงนี้ต้องมีคาแน่นอนเลย
เฮ้ยไม่นัวไม่เนียไม่เซียไม่โซเลย
พี่กูเจอคนหน้า
Enemies ahead!
อยู่ไหนวะเพื่อนเดี๋ยวไปหาเลย
ไปเถอะพ้องไปเถอะไปเถอะจริง ฟังคุณหกฮัลโหล
มึงไงเจอบอท
เอา
ฟังฮัลโหลคุณหก
เอา
ก็มาเอาสิ
อุ้ยเจอเจอลูกซอง
Watch out!
กูเองเพื่อน กูคมกว่าวะ เฮ้ยเพื่อน
อะไร
กูชนะแล้วกูชนะไอ้เหี้ยโคตรชิว
นี่ไม่คว่ำด้วยนี่
ยังยังไม่ชนะยังไม่ชนะ เกมไม่จบเลย
กูชนะกูชนะ
เข้าวงมาแล้วนี่
รถไม่ตกกระทะเลทรายแล้วมันเหี้ยเนี่ย
เหินด้วยนะกูเหินได้ดูด้วย
เกมแม่งก็เจอ ไอ้กูหารถตู้อยู่นะมึงหารถตู้กูดิ
หาไม่เจอนี่
เฮ้ยกูเจอรถตู้ละ
เฮ้ยแปรดรอปไหม
มีรถตู้อยู่วะรถตู้รถดีเพื่อน
โอ้โหทางมันลำบากยากเย็นเนาะ
อะไรฟ้องอย่าไปปิกาโดไอ้เหี้ยมีคน
ใช่เหรอ
ฟังมาเหรอ
เออกูว่าปิกาโดมีคนแน่นอนแหละ
ฟังมา
เราก็น่าจะดักแคมป์ดักแคมปิ้งไว้
มึงว่านอะไรดิมึงว่านทำไง
มาดักแคมปิ้งตรงนี้เลย
ไม่ว่ามันก็ได้ตายมันตายที่แล้วอ่ะ
เฮ้ยมีคนมาแล้วว่ะเฮีย
เรื่องอะไรอ่ะ
เห็นละ
มีคนมาแล้วเพื่อ
มันจะเหลืออะไรอ่ะ
นไปดีกว่า
ไอ้ดรอปอยู่ไหนวะโอ้ดรอปอยู่นู้น
มาย้ำตอกย้ำ ตอก
Watch out!
ไปดี
เลย
เลยวันนี้
กว่าไอ้ไอ้ยมโทษ
ขึ้นมาละตรงนู้นเลยฟ้อง
ยมโทษอะ
ไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ย กูระวังระวัง
ทำไมกูแทงทุกที่เลยวะ ไอ้ฟ้องหาที่นอนเร็ว
เฮ้ยเพื่อนเป็นพันเป็นพันน้ำมันหมด
ไปนู้นแล้วฟองไปนู้นแล้วหนีไปแล้วมันละ
ใช่เหรอไม่ตามเหรอ
เออมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วไม่ตาม มันหนีขึ้นไปทางนู้นอะ
Watch out!
ไม่ตามกูตามเอง
นั่นแหละมันมันขี่อยู่อะเห็นละเห็นแล้วมันขี่อยู่อะ
Watch out!
กูตามเอง
มันสี่ตัวใช่ปะ
ไม่รู้
เป็นสู้เขานะ
ไม่จอดด้วยวะ
เฮ้ยเฮ้ย ทางซ้ายเห็นปะยิงยิงดิ เฮ้ยอ่ะไปดิซ้ายอ่ะ
ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกจริง แต่ถ้าไม่เสี่ยงมันก็จะไม่รู้เว้ยเข้าใจปะ
มาเลย เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จอดยิงไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนถามมึงขับเหี้ย
ไม่ทันไม่ทัน
เฮีย
อะไรเนี่ย
ฟองตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีรถรถพัง
Watch out!
เฮ้ยกลัว แล้วนึงกินยาก่อน
เฮียเลยละ
เดี๋ยวกูจะไปหมุนในนี่เดียวเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยกูจะเข้าไปหมุน
หนีเราไปแล้ว ไม่ได้เฮียมันต้องไปลงจอกจะเข้าดิ
อ่ะ
เพื่อนเชื่อกูเป็นพัน เพื่อนแฟนกด
เชื่อกูว่าเต็มกราฟแถวเนี้ยเต็มกราฟกูว่ามันไม่
เนี่ย เป็นเพื่อน
กูว่าไอ้ที่มันไม่ขึ้นไปมันอาจจะโดนทางบนเข่ายิงมาก็ได้
ดูดูตรงนี้เต็ม
ขับขับไล่แม่งดิ
ร้อยหกร้อยหกโล
ว่าเราเลี้ยวซ้ายเราเจอแน่ฟอง
มันน่าอยู่บ้านเนี่ยแถวๆเนี้ยมา
โอ้ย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 
ไม่ความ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 เชื่อใจพี่ไม่ชนไม่ชนนี่
โคตรแรงอ่ะโคตรแรงดูกู
เฮ้ยเร็วเถอะเพื่อน
ฟองเราไปเล่นนู้นเลยฟองฟองเราเอาไปทางนู้นเลย
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ย
ยังไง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 มาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่
Marked a location. Watch out!
มานี่มานี่มานี่มันเห็นไปไหมไหนรถไหนรถไป
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
จอดเหรอ
จอดจอด
เฮ้ยจอดดิจอด
โอ้ยเฮียเอ้ยเข้าหัวแล้วอ่ะเจ็บแล้วอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวสไนเพื่อนสไนสไน
Marked a location.
สไนเดียว
เอาดิจะวัดเหรอน็อกไปหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเหมือนยิง ยิงก็รู้นะมันอยู่ไหนน่ะ
สเปรย์เยอะ
อุ้ยบนเขายิงมา
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
อุ้ยเยอะเกินไปไปไปอยู่แล้วกลัว
ไปเถอะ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  ออกขวาไปเลย มา ขวา อือ
กี่ตัววะ
เป็นตีกูว่าเต็มตี
ไม่กลัวเว้ย
ลองดูคนแรง
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะมึงจะสักเข้ามาในสายทำเหี้ยอะไรนะจะโดนยิงดิ
เฮ้ยเฮ้ย
กลัวเว้ย
อ้อมหลังดิอ้อมหลัง
ไม่กลัวมันก็ไม่ใช่กูดิวะ
เออ เพื่อน
ใช่ครับ
ตายแทบทุกตายเหี้ย
ไปละ อืม อยู่ไหมอ่ะเยอะกี่ทางก็ไม่รู้
ยิงไม่ด้วยเหรอ เฮ้ยยมทูต
วงไกลป่ะ
เก็บไปกับพี่ดิ น้องรักไปกับพี่
ฟองมารับกูดิ
อ้าวมึงไม่ไปกับมันอ่ะ
ต้องแรงๆดิวะ
ไปไปคนได้
ต้องไปแรงๆดิวะต้องไปแรงๆดิ
ไปคนได้เลย
เฮ้ยเอ้ยกูไปขโมยรถเข้ามาน้ำมันก็จะหมดเนี่ย แข่งว่าว
แล้วกูไล่ชน
ประหยัดน้ำมัน รุ่นนี้ประหยัดน้ำมัน
นี่กูทำปุ่มกองก่อน นี่
ฟ้องมันคุมโอ้ย
ที เจพี เอส
เอาดิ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 
เอส พี บี เอา
เอาดิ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 
นี่อ่ะหนึ่งเหิน
อีกอีกอีก
รถ
เฮ้ยอะไร
ข้างบนเนี่ย
เฮ้ยมีตัวมีตัวไอ้เหี้ย ใช่วะ
ตัวไหน
เฮ้ยมันกูเห็นนะด้านหน้าข้างล่างอะไม่ใช่ไปแล้ว
แบ่งหลอนกัญชา
โอ้โหต้นไม้
อุ้ยชิบหายแล้วพ่อมันมัน ลงอะไรตรงนี้อ่ะ
เพิ่ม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 พี่แจ็ค ไม่ดี
ไปไหนดีอ่ะ
บนเข่าไอ้ฟองบนเข่า ลงไอ้ฟอง
Enemies ahead!
ไอ้ฟอง
เฮ้ยซ้ายซ้ายมือมีวะตรงกูเออตรงนั้นอ่ะ
หน้ากูมีเนี่ย เฮ้ยเดินหน้าเลยดิว
อุ้ย เฮ้ยมีมี
อินแล้ว
วิ่งไปเลย
หน้ากูไหนหน้ากูเนี่ย สวย
กูกูยิงเจ็บ
ปั๊มเลยมีอีกมีอีก มีอีกมีอีก
มาแล้วหน้ากู หน้ากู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 
โอ้แต่ของวะ อุ้ย
ตาย
Watch out!
หมดปะหมดปะ
อุ้ย
ยังยังยัง
เขานู้นเขา
น้องก็เฉย
ช่วยกูดิ
ไปหนึ่งมึงอยู่ไหนอะ
อยู่นี่เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยมาเจ็บอยู่นะคนเดียวอีก
เข่าแม่งโล่งเกิน
บอกมันอยู่เขาหนูนะเพื่อนให้กูทำ
ชุบได้ชุบได้ถ้าปลาสมกอะ
เปิดเพื่อนยมทูตเพื่อนรัก
<laughs> เย็ดเดี๋ยวดูเป็นรัก
เดี๋ยวว่าทุนเลือดรักวะ
เพื่อนกูเพื่อนกูทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมาทูตนี้มีเหรอ
ไอ้อันนี้มันเพื่อนเพื่อนตายกูมึงไม่เคยช่วยกูเลย
ตอนนี้มี
มาช่วย
เราจะช่วยยังไงล่ะครับโอ้โหตรงกูมีนี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
เสียใจว่ะเพื่อนพูดเงี้ยเสียใจว่ะเขาจะตายแล้วไอ้เหี้ย
พูดว่าอะไรนะไม่เคยช่วยมัน
เฮ้ยเฮ้ยหยอกหยอกไอ้เฮ้ยมึงใครไอ้ยมทูตไปเลยนะ
<laughs> โอ้วงอุ้ยยังไงรถ อุ้ย เอ้าไอ้เหี้ยระเบิดตายเหี้ย
โอ้ เกินไปเกินไป ระเบิดเลย
ไอ้เหี้ยระเบิดตาย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังมีข้างหลังมี
ไอ้ใกล้ละตัวหนึ่งใกล้ละตัวหนึ่ง
ไหน
ข้างหลังยิงอ่ะ
ข้างหลัง
ไปเร็ววิ่งตามกูมาตรงนี้แหละ
กูหาที่ลบก่อนเฮีย
ไม่ต้องปาไม่ต้องปาไม่ต้องปาเดี๋ยวมันรู้ โอ้ปาแล้วแหละดูทรง
รู้แล้วล่ะ มันรู้แล้วล่ะกูยิงขนาดนี้ โอ้ยเหี้ยเนินบักไอ้ควายเอ้ย
เล่นเดินมาก็ยิงไม่ได้อ่ะ
เอ้ยบอสศึกมาแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยจะบอก
หลังเข้า
เฮ้ยยิงกู
หลังมาหลังมาหลังมา
ขอร้องขอร้องให้กูได้เล่นขอร้อง ขอร้อง
ใครตายวะอย่ามาโทษเพื่อนรักได้ป่ะ
ขอร้อง
อย่ามาโทษเพื่อนรัก
เดี๋ยวกูจะรักตายแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวเพื่อนรักตายแล้ว
หน้ากูหน้ากู น็อกตายเลย ตายเลยตายเลยเฮีย
กูตกใจหมดหน้ากูยา
อย่ามาทุ่มอย่ามาทุ่มเพื่อนรักตายแล้ว
เพื่อนรักโทษทีว่ะเฮ้ยบ้องบ้องนู้น
มีมีไปหนึ่งไปหนึ่งสามเลยสามเลย สามเอาคิวไปสามเอาคิวไป
Stay alert.
เยอะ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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้ววงกลับไปที่เดิมด้วยโอ้
โคตรเหี้ยเลย
โอ้โหกูกูวิ่งมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยตรงนี้เก็บของดิตรงตรงนี้เก็บของดิกูยิงไว้เนี่ย
ของเจ็บของเจ็บของขับของเจ็บ
เอ้าดี
Watch out!
บาดเจ็บเป็น
เจ็บเจ็บบ้องเจ็บเลยเจ็บเลย
ไปสโมกมา
กูบาดเจ็บเป็นตัวเอง กูจะเก็บของตรงเนี้ย ถ้าสโมกได้เก็บได้เลยตรงเนี้ยของอ่ะ เฮ้ยใครยิงวะ กูเองกูเองกูว่าเองกูว่าเอง เอ้ยไม่น็อกกูหัวทุกเม็ดเลย
โอ้เนินบักไอ้เหี้ยน่าเกลียดที่ผ่ายเลย พวกสาม
หัวทุกเม็ดไม่น็อกไอ้เหี้ยงงว่ะ
เนินบักโคตรน่าเบื่อ
เฮ้ยเป็นเหี้ยมาเรื่องนี้เหี้ย
ยังตายอ่ะตัวเมื่อกี้เอ้ยควันของมั้งดิระเบิดควันอะ
เฮ้ยบล็อกนะบล็อก
มาร์คมาร์คก่อน
โอ้โหเหี้ยมากเลยเนี่ ย
Watch out!
โอ้ยเหี้ยควยไอ้นี่เจ็บละ
เย้
โอ้โดนดักวง
เจ็บตัวหนึ่งไม่เจ็บตัวหนึ่ง
มันมีกี่ตัวล่ะ
หน้า ตัว
Watch out!
เอ๊ะ
โดนดักวงเดียว
โล่งจัดเลยมีที่ลบเลยเหี้ยสองตัวสัตว์ยิงไม่
เบื่อว่ะโดนดักวงอ่ะ
ได้
ไม่น่าวิ่งมาทางนี้เลยเฮียน่าอยู่นั้นน่ะดีถ้า
เออเหี้ยกูไปกินข้าวนะบอ
เฮ้ย แต่เขาว่า
โอ้โดนดักวงอีกแล้วว่า
แล้วก็โดนแซง โดนแซงวิตลอดเลยวะ ครับ ไม่ได้เล่นโอ้ยเฮียเลยนะเดียว
เออ แล้ว
โดนล่อยแน่บอกกูว่า
โอ้วงแรงว่ะ
อุ้ยวงวงอยู่แค่เอื้อมไอ้บ้อง
ทันวะทันวะทันวะ
โอ้ย
อุ้ย เนี่ยวงแรงเกิน
โอ้เฮีย
ห้องเถอะ
เราไม่มียาสู้เขานั่นแหละมึงอะ
มาดิทันทันทัน ไม่โดนข้างในยิงอ่ะ
มียาเหลือไปด้วย
ไม่มีแล้ว โอ้เห็นไหม
ไม่ไหว
อู้ไม่ไหวจริงโดนดักวงนี้ กูเสียใจว่าที่สามเสียใจว่าโดนดักวงเกิน โอเค จบคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับไม่ไม่ไหวจริงโดนดักวงงี้